ก็ถ้าเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับ เด็กอาร์เซนอล วันนี้เรา กินศูนย์แต้ม <coughs> ขอโทษนะครับ สิงห์พยอง ยิงนาทีโคตรบาป เอาชนะอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่ง อืม ก็ พยายามจะลุ้นผลคู่อื่นก็ไม่เป็นใจนะครับไม่เป็นไร ก็ มาดูในรายละเอียดในเกมกันนะครับเพื่อนๆคงได้ดูกันแล้ว ก็มาลง detail กันอีกทีนะครับ เริ่มเกมมาก็ ใส่กันยับเลยนะครับ จนสุดท้ายนาทีที่เก้าไม่ใช่ไม่ใช่สุดท้าย นาทีที่เก้า โอลิเวอร์วัตกินหลุดเข้าไปยิงซ้าย ลูกนี้เป็นลูกที่ลายา super save นะครับ พุ่งปัดขวาได้ แล้วก็มานาทีที่สิบสอง ทิมเบอร์ นาทีที่สิบสองทิมเบอร์ ทิมเบอร์ อยู่ทิมเบอร์จะจะอยู่ขวา เป็นหลังสาม อินคาปิเอเป็นซ้าย ตรงกลางจะเป็น ซาลิบาเอ๊ะ นะ ลุงงงละเดี๋ยวนะ อืม ไม่เป็นไรข้ามไปก่อน ก็มานาทีที่สิบสาม นาทีที่สิบสาม ซาก้า ซาก้ายิงซ้าย ตรงกลาง มาร์ติเนสพุ่งปัดทิ้ง โอเดการ์ด พยายามทำอะไรต่อไม่ได้นะครับแล้วลูกนี้ ลูกนี้ลุงคิดถึงอย่างเดียวว่าถ้ามีหน้าเป้ามันจะวิ่งเข้าไปซ้ำทัน คือลูกนี้คิดถึงพวกโยโคเลส เชซุสหรือฮาฮาแวตนะครับ แล้วแอสตันวิลล่าก็จ่ายหน้าประตูแบบไม่เกรงกลัวปืนเลย ช่วงครึ่งแรกช่วงต้นต้นเกม จ่ายไปแบบ แบบเก๋าอะเหมือนอายุเก๋ากว่าปืนอะ มาร์ติเนสก็ทาจ่ายแบบต่อหน้าต่อตาเด็กปืนไม่เกรงกลัวใดๆนะครับ เกมนี้ซาก้าดู ดูเหมือนผมยาวขึ้นนะเวลาเวลาได้บอลแล้วมันดูแปลกแปลกตา ตอนแรกลุงยังคิดว่าเป็น มาดูเอเก้นะ ก็แล้วก็เหมือนตัวตัวเหมือนตัวล่ำขึ้นอ่ะเหมือนดูดูดูหนาขึ้นไม่รู้ว่าล่ำหรืออ้วนนะไม่แน่ใจซาก้านะครับ แล้วก็มา คืออาร์เซนอลจะขึงช่วง สิบยี่สิบ นาทีแรกครองบอลประมาณ หกสิบสี่สิบ นะ แต่ยังเจาะไม่เข้านะครับยังเจาะกองหลัง วิลล่าไม่เข้า เอ่อนาทีที่ยี่สิบเจ็ด ไลฟ์ บล็อกลูกยิงของ แมตแมตตี้แคชที่แบบเหน่งๆเลย ไม่รู้โยนมายังไงอ่ะมันหลุดมาเดี๋ยวนะ คือเอาหลังบล็อก ลงไปจุกเลยเพราะยิงแรงมากแมตตี้แคชนะยิงดีด้วย ก็รอดไปอาร์เซนอลรอดไปนะครับนาทีที่สามสิบโอนาน่าเล่นแรง เข้าเสียบเมอริโน่นะโอนาน่าที่มาจากเอเวอร์ตันของ วิลล่านะ แล้วก็สังเกตว่าไลท์ก็จะเล่นเป็นเป็นแบ็กซ้ายมาช่วยแบ็กซ้ายด้วยนะครับเหมือนกับ เอ่อคาราฟิโอลี่จะโหลดขึ้นไปเล่น ปีกซ้ายนะครับ แล้วก็เอเซ่มีจ่ายเสียลูกหนึ่งเกมเร็วมาก คือไม่มีเวลาแบบคิดอะแตะโดนเข้าแตะโดนเข้าตลอดซึ่ง อันนี้น่าจะเป็นการแก้เกมของวิลล่า ของ เอ่ออูไนเอเมรี่นะครับซึ่งรู้สไตล์การต่อบอลของอาร์เซนอล นาทีที่สามสิบเอ็ด แอสตันวิลล่าเข้าหนัก ทุกตัว คาราฟิโอลี่โดนทำฟาวล์แต่ช่วงยังดีว่าลุ้นว่าลุกขึ้นมาได้ หวัดดีครับคุณแทนนี่ชิม โอ้โหคุณสุรพงษ์ยาว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถือว่าเล่ากันนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ เอ่อ คุณสุริพงษ์ใครถาม นาทีที่สามสิบสอง อาร์เตต้าเครียดละอาร์เตต้าเริ่มเครียดเห็นละเห็นชัดเจนว่าเกมมัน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 บุกบุกไม่ขึ้นนะ นะครับเครียดจริงๆว่าไม่รู้จะแก้เกมยังไงนะครับ นาทีที่ห้าสิบสาม นาทีที่เอ้ยนาทีที่สามสิบสาม วัตกินนะ วัตกินหลุดอีกทางซ้ายหลุดหลุดบ่อยทางซ้ายหลุดบ่อยทางแบ็คขวาเราหลุดบ่อย หลุดมายิงติดบล็อก นะครับไม่รู้ใครบล็อกนะ แล้วก็นาทีที่ สามสิบ สามเช่นกัน เอ่อ ซาก้าชิ่งกับไว้สวยเล่นเข้าขากันนะแต่ว่ายังไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็มีช่วงที่เอเซ่ ดึงเกม คือคือวันนี้มันเหมือนอาร์เซนอลน่ะ พยายามเร่งเกมอ่ะ มันก็เลยเหมือนลนนะเหมือนลนนิดนึง คือมีมันมันมันจะ จ่ายเสียติดขัดอะไรเงี้ยมันมันลูกมันไม่เป๊ะๆเพราะเกมอาจจะเร็วด้วยนะครับแล้วก็ เรามีตัวใหม่ มาคือเราต้องปรับปรับแดนหลังอะหลังจากมอสเกล่าเจ็บแล้วก็ คู่เซนเตอร์แบ็กอะเนาะเป็นวันนี้เป็นทิมเบอร์กับ อินคาปิเอนะครับมีเอเซ่โชว์โชว์สเต็ปในการดึงเกม ควบคุมจังหวะให้ช้าพยายามบอกเพื่อนให้ช้า อันนี้อันนี้เป็นข้อดีนะครับ และนาทีที่สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าอาร์เซนอลก็ยังขึงนะแต่เจาะไม่เข้า ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมานะครับ จนสุดท้ายนาทีที่สิบห้าอาร์เซนอลมาโดนจนได้คือลูกคอสเข้ามา ยิงคอสเข้ามา หลุด ตรงแบ็กซ้ายหลุดตรงนั้นจะเป็นเอเซ่เข้ามาช่วยไม่ทัน ก็คือ Mighty Cash เข้าไปยิง ลอด ยิงลอดดาก เอ่อ ลาย่าเลย เหมือนมันมันมันระยะประชิดอะลาย่าก็กลางทำตัวใหญ่ก็ยิงหลุดลอดดากเข้าไปนะครับ ลูกนี้ Mighty Cash Matty Cat ก็แบบทำท่าแบบ สะใจอะเหมือนหวดเต็มๆเหมือนหวด หวดตีกอล์ฟอะเนาะ ก็หนึ่งศูนย์บรรยากาศเดือดมากหลังจากที่วิลล่าได้ประตู บรรยากาศใน วิลล่าพาร์คโคตรเดือดกองเชียร์เชียร์กระหึ่มมากนะครับ ลุงนี่เครียดเลยนะครับ แล้วก็มานาทีที่ห้า สามสิบเก้าแอสตันวิลล่าเตะมุม เตะมุมด้านซ้ายนะครับ ไม่มีอะไรนะ นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ซาก้า เลี้ยงหลุด คือพยายามกระชากหลุดไปถึงเส้นเส้น เอ่อ เส้นริมประตูเอ้ยเส้นหลังประตูแล้วแล้วก็ส่งมาให้กับไว้ยิง แต่ยิงตรงมาร์ติเนสเสียดายลูกนี้นะครับ แล้วก็คือตรงแต่ว่ามาร์ติเนสก็รับไม่ได้เพราะมันมันระยะประชิดก็ปัดออกมาอันเนี้ยก็เสียดายอีกไม่มีใครเข้าไปซ้ำ ซึ่งคือเราไม่มีหน้าเป้าเข้าไปนะครับ ซึ่งเมอริโน่ตอนคือเมอริโน่จังหวะซ้ำอ่ะ skill เข้าไปซ้ำอ่ะมาเมอริโน่ยังทำไม่ได้นะครับ นาทีที่สี่สิบสามไลฟ์ เปิด เปิดมุม แต่ว่าอาร์เซนอลมงกันไม่ถึงนะครับ แล้วนาทีที่สี่สิบสามเหมือนกันไลฟ์แย่งบอลมาได้ แต่ ยิงกึ่งจ่าย เบาไป ไปแล้วก็มา ไปยิงเบาไปเข้ามือมาร์ติเนส อันนี้ก็เสียดายมากแต่ไลฟ์ไลฟ์ก็ก็จังหวะดีแต่ว่ายิงเบาไปนะครับ แล้วก็ทดเวลาเอ่อทดเวลาหนึ่งแค่หนึ่งนาทีครึ่งแรกเพราะว่าเล่นกันบอลเร็วไม่ค่อยไม่ค่อยมี มีฟาวแบบ น่าเกลียดอะไรมากนะครับ ก็ บอลอาร์เซนอลยังขาดขาดเกินเกินเรื่องจังหวะนะ แล้วก็มีลูกที่โรเจอร์ เกือบแหวกเข้าไปได้นะครับ ก่อนหมด ทดเวลา หมดครึ่งแรกก็ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังก็มาลุ้นว่าอาร์เซนเอ่ออาร์เตต้าจะแก้เกมยังไงนะเพราะถูกนำไปก่อนนะครับ นาทีพอเริ่มเกมมา ก็ครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวก่อนเลยก็คือ โยเคเลสลงมาแทนเมอริโน ทอสซาลงมาแทนเอเซ่นะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลบี้หนักมากครึ่งหลังเนี่ยบี้หนักมากจริงๆทอสซามียิง ยิงขวาถากเสาสองไปโอเดกะลูกที่โอเดกะส่งมาให้นะครับ คืออาร์เซนอลบ้าบ้าคลั่งมากคือจะเอาให้ได้จะเอาลูกตีเสมอให้ได้นะครับ อาร์เซนอลมีช่วงหนึ่งอาร์เซนอลเนี่ย เปอร์เซ็นต์การครองบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แอสตันวิลล่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังยิงไม่ได้จนสุดท้ายนาทีที่ห้าสิบสามเนี่ย เริ่มจากไลท์ไปบีบ ไล่บอลไล่บอล ของฝั่งแอสตันวิลล่าที่ได้บอลจนบอลหลุด เข้ามาถึงซาก้าซาก้าก็ส่งให้โอเดกาดแล้วก็วิ่งอ้อมหลังโอเดกาดก็ส่งให้ซาก้าต่อ ซาก้าก็ เปิดริมเส้นเข้ามาแล้วมันไปโดน หลังวิลล่าสกัดออกมาทอสซาเข้า เข้าเข้าเท้าทอสซายิงขวาเข้าไป นะครับหมดสิทธิ์ ก็เป็นประตูตีเสมอทอสซาก็โอ้ย come on โอ้โหมันโคตรดีใจอะเพราะว่าโอกาสมัน มันน้อยอะนะ คือพยายามพยายามเยอะแต่ว่าเป็นประตูมันไม่ได้นะครับจนสุดท้ายตีเสมอได้ แล้วตอนนั้นเนี่ย อูไนเอเมรี่นี่น่าเครียดแล้วแบบ เฮ้ยกูอุตส่าห์ได้หนึ่งหนึ่งลูกแม่งโดนตีเสมอนะครับ คือโมเมนตัมมันก็ไหลมาทางอาร์เซนอลแล้ว นาทีที่พอนาทีที่ห้าสิบสองแม็กกิน ส่งให้แมตตี้แมตตี้แคชหลุด มาทางกาบขวาแต่ว่าเปิด โอ้โหลูกนี้ก็เสียวแม่ง หลุดโล่งเลยแต่แม่งเปิดทางขวาแม่งเปิดโด่งไปแบบโอ้โหอาร์เซนอลรอด แล้วก็กล้องก็แพนไปที่ข้างสนามมีลาอูกอนซาเลสเข้ามานั่งดูด้วยนะครับกองหน้าของเรอัลมาดริดทีมชาติแล้วก็ทีมชาติสเปนนะลาอูกอนซาเลส นาทีที่หกสิบสาม ใครไม่รู้จ่ายบอลเบาไป แอสตันวิลล่าฉกได้ ดีว่า มามีใครมาบล็อกได้ทันเออลูกนี้ลุงก็จดไปเรื่อย นาทีที่หกสิบสี่ โรเจอร์ส่งให้วัตกิน คือถ้ามามาทางซ้ายหลุดตลอดวัตกินก็เลี้ยงดี แต่ว่าติดเซฟลายาอันนี้ก็เกือบมาก เกือบโดน สองหนึ่ง อาร์เซนอลเกือบโดน สองหนึ่ง นาทีที่หกสิบห้า อาร์เซนอลทำบอลกันสวยมากแต่ล้ำหน้าโอคือโอเดกาจ่ายให้ทอสซา แต่ว่าออฟไซด์นะครับ แล้วก็นาทีที่หกสิบห้า แอสตันวิลล่าเปลี่ยนตัวมาเล่นเอากองหน้ามาแทนวัตกินนะครับ ก็แปลว่าลุกเต็มตัวจริงๆนะครับ คือไม่อุดกันเลยคือแลกกันแบบแม่งมันมากวันวันนี้บอลแบบ แบบไม่ง่วงเลยอะ นาทีที่หกสิบหกโอเดกาดแหวกเข้าไป ยิงตรงตัวมาร์ติเนส โหแหวกสวยแต่ว่าเสียดายยิงตรงตัวนะครับ แล้วก็ นาทีที่หกสิบเจ็ด เยอเคเลส ส่ง ส่งให้ไลซ์ วันเล่ซ้ายเหินข้ามคานลูกนี้สวยเสียดาย แล้วก็มีนาทีที่หกสิบแปดโอเดกาดยิงซ้าย มาร์ติเนสปัด ยิงแบบ มีจังหวะที่วิ่งเข้ามาแบบเปิดทางอ่ะ แล้วก็ซัดลูกซ้ายถนัดอ่ะแบบยิงเต็มข้อ ลูกแม่งเหิน กำลังจะมุด คิดว่าถ้ามาร์ติเนสไม่ปัดอ่ะ ก็คิดว่าชนคานดูจากวิถีมันนะครับ มาร์ติเนสแม่งโวยเพื่อนเลยเฮ้ยปล่อยมาได้ไงวะ ปล่อยให้มีโอกาสโล่งๆได้ไง แล้วก็นาทีที่หกสิบเก้า ลูก corner ซาก้ายิงติดบล็อก ติดบล็อกกามาล่า โหลูกนี้ก็เสียดายคือจังหวะ กามาล่าแม่งบล็อกได้เกมแม่งมันมากนะครับช่วงท้ายๆเนี่ย แล้วก็มีมาไลฟ์ไลฟ์มงให้เกียร์ไลฟ์มง เสยให้โกโคเลสแต่ว่าโดนบล็อก โดนบล็อกหลังเกียร์โคเลสโดนบล็อกหลัง นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด คาราฟิโอลี่ ใบเหลืองไปดึง ไปดึงแม็กกินนะครับ แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบสี่ วิลล่าเปลี่ยนตัวอีกเอาซันโชมาแทนแม็กกิน แล้วก็เอาโบกาดมาแทนโอนาน่า ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยพยายามทำประตูแปดครั้ง วิลล่าสามครั้งโอ้โหอาร์เซนอลบี้จะเอาประตูประตูขึ้นนำให้ได้ นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด มาลีน มาเล่น ยิงเฉียดเสา คือมันกึกกักกันอะกึกกักแล้วมันมาเข้าทางมาเล่นแม่งยิงโอ้โหแม่งกระเฉียดเสาสอง เกือบไปแล้วอาร์เซนอลนะครับ นาทีที่เจ็ดสิบแปด มาดูเอเก้ ส่งให้ซาก้า แล้วไงวะลุงจด จดไม่ครบนาทีที่เจ็ดสิบแปด เทเลมองเทเลมัน ส่งให้กับ โรเจอร์ไหม แต่ว่าลาย่าออกมาตักออกมาชกบอล เนี่ยตรงเนี้ยเริ่มเริ่มเป็นจุดที่ว่าเห็นเซนเตอร์แบ็กหายแล้ว นาทีที่เจ็ดสิบแปดแอสตันวิลล่าคือช่วง สิบ สิบห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยแอสตันวิลล่าเริ่มกลับมาขึงอาร์เซนอลนะครับ เก็บบอลแถวสองได้หมดนาทีที่แปดสิบเอ็ด ซานโช ส่งให้ ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ ทิมเบอร์เข้าสกัดแต่ว่ามันบอลมันไหลผ่านประตูไปอะ โคตรเสียวลูกนี้แม่งก็เสียวมากๆคือหลังอาร์เซนอลเริ่มรั่วแล้วนะครับนาทีที่แปดสิบเอ็ด นาทีที่ ช่วงต่อรอยต่อมาดูเอเก้ไว้ชิ่งกันสวยแต่ว่ายังทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ นาทีที่แปดสิบสี่เตะมุมไลฟ์ปั่น วิถีโค้งมากเลยแต่ว่าหลุดเสาสองเข้าไป คือออกอะพูดง่ายๆ นาทีที่แปดสิบห้า อาร์เซนอลเปลี่ยนเอา มาร์ติเนลลี่มาแทนทอสซา คือจะหวังลูกลูกปาฏิหาริย์ของมาร์ติเนลลี่นะแล้วก็เอาสเกลลี่มาแทนคาราฟิโอลี่ที่ได้ใบเหลืองเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ แอสตันวิลล่าก็เปลี่ยนเหมือนกัน ลินเดเลิฟมาแทน แทนใครสักคนหนึ่งแล้วก็เอ็นบูเดียก็แทนใครสักคนหนึ่ง พอเอ็นบูเดียลงมาเนี่ยคือแอสตันวิลล่ามันมีตัวที่มาจากตัวที่อาร์เซนอล มาจากอาร์เซนอลแน่ๆคือโกมาติเนสส่วนเทเลมองเนี่ย อาร์เซนอลเคยเหล่ตามอง เทเลมอนก็จะเล่นดีเทเลมอนก็จะเล่นดี เทเลมองก็จะเล่นดีเป็นพิเศษเอ็นบูเดียก็เหมือนกันอาร์เซนอลก็เคยเหล่ตามอง แม่งลุงนึกในใจที่แม่งเสียวชิบหายเอ็นบูเดีย เกมแม่งไม่มีเบรกเลยวิลล่าแต่วิลล่าพยายามดึงเกมช้าคือคือมันมีจังหวะที่รู้แล้ววิลล่าพยายามดึงเกมช้าอยากได้หนึ่งแต้ม ก็หมดเวลาเก้าสิบก็บวกสี่นาที มีช่วงอาร์เซนอลทุ่มไกลและเข้ามือมาร์ติเนสนะครับแล้วก็นาทีที่เก้าสิบสอง เก้าสิบบวกสองอินคาปิเอส่งให้ไลท์ไลท์ส่งให้มาดีเอมาดูเอเก้ สวยมากทำบอลกันมาแต่ว่ามาดูเอเก้ ยิงคือแต่บอลมันมันหลุดขวามาแล้วเลยยิงเข้า เข้าตะข่ายขวาเสาแรกอันนี้ก็เสียดายมากคือถ้าเปิดมายังอาจจะยังมีโอกาส แล้วสุดท้ายนาทีที่เก้าสิบสี่บวก คือลูกแม่งขุกขิกขุกขิกอ่ะคือไม่ดูไม่ทันเลย คือไพโหอาร์เซนอลแม่งลงไป ไปไปบังลูกยิงทุกอย่างแล้วสุดท้าย เอ็นอะไรนะ ไอ เอ็นบูเดียแม่งยิงติด จนสุดท้ายบอลแม่งมาเข้าตีเอ็นบูเดียอีกรอบหนึ่งอะ ยิงแสกยิง ทะลุแม่งมีช่องอยู่ช่องเดียวแม่ง ลายย่าแม่งก็ มองไม่ทันอะ แบบโอ้โห คือนะ คือผู้บรรยายบอกนาทีโคตรบาป ลุงแม่งแบบ จากแต้มเดียวที่จะได้จากวิลล่าปาร์ค ก็พอยิงพอยิงนาทีนั้นก็รู้สึกจะหมดเวลาเลยนะครับก็ เอ็นบูเดียแม่งแบบ ชีวิต อาตันวิลล่าโว้ย ทุกคนแม่งแบบโหเฮ ก็ จบเกมก็ สองหนึ่ง อาร์เซนอลก็แพ้เป็นเกมที่สองนะครับ อาร์เซนอลลุงก็ดูแล้วแม่งกูไลฟ์สดไม่ไหวแล้วเว้ย ขอดูผลแมนซีอีกทีหนึ่ง สุดท้ายแมนซีแม่งถล่มซันเดอร์แลนด์ที่ว่าเหนียวเหนียวไป สามศูนย์ แมนซีก็เลยขึ้นมาตามอาร์เซนอล เหลือแค่สองแต้ม อันดับสามก็เป็นแอสตันวิลล่าสามสิบ สาม เฮ้ยแอสตันวิลล่าเดี๋ยวนะ ก็สามเอ็ดแต้มเหมือนกัน อืม แล้วก็เชลซีเสมอกับ บอร์นมัธหรืออะไรสักอย่าง ก็เป็นยี่สิบห้าแต้มก็ได้แต้มหนึ่งมา อันดับห้านี่เป็นเอเวอร์ตันซึ่งเอเวอร์ตันมาแรงท้ายๆยี่สิบสี่แต้มนะครับก็ คือวันนี้อาร์เซนอลอาจจะ คู่เซนเตอร์แบ็กอ่ะมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนจากคู่หลักตั้งแต่ ซาลิบามากาเยสก็เจ็บทีละคนจนมาเป็นอินคาปิเอกับมอสเคล่าและมอสเคล่าก็เจ็บมาเป็นทิมเบอร์ ตอนแรกลุงนึกในใจถ้าเอา ไว้ไปคู่กับอินคาปิเอจะ work ไหมและให้ทิมเบอร์ไปเล่นแบ็คขวาแต่ไม่เป็นไร อาร์เตต้าอาจจะมี เหตุผลว่าไว้ยังไม่ยังไม่ฟิตก็ได้นะครับก็เลยให้ ให้อยู่ปีกขวาไปก่อนก็ให้อยู่แบ็คขวาไปก่อน ก็ ถือว่าการแพ้ครั้งนี้ก็ไม่ได้แย่เพราะว่าเราก็เจอเกมหนักๆเจอทั้ง บาเยิร์นเชลซี แอสตันวิลล่าเนาะมันก็ต้องมีวันแพ้แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะมันยังเหลืออีกตั้งยี่สิบสามนัดนะครับ ก็นำสองแต้มเพราะเกมมันสูสีนะในลีกนี้ไม่ได้ว่ามันบอลไม่ แต่ละทีมมันไม่ได้ห่างกันนะครับ และของเรากองหลังมันมาเจ็บนะไม่ได้แก้ตัวอะไรก็ต้อง move on ให้เร็ว เซ็งได้แต่ move on ให้เร็วนะครับก็เดี๋ยวนัดต่อไปของ อาร์เซนอล ก็จะ ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะคืนวันพฤหัสที่สิบเอ็ดตอนตีสามเจอคลับบรูกนะครับ แล้วก็กลับมาพรีเมียร์ลีก วันที่สิบสี่ สิบเอ็ด สอง สิบสี่ เปิดบ้านต้อนรับวูฟนะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ด ไปเยือนเอเวอร์ตันนะ ก็ไม่เป็นไรดูไปนัดต่อนัดก็ยินดีกับแอสตันวิลล่าด้วยนะครับแล้วก็ยินดีกับแมนซิเดี๋ยวลุ้นคู่ลิเวอร์พูลซึ่งกำลังแข่งอยู่กับ กับใครสักคน เวสต์แฮมป่ะเออน่าจะเวสต์แฮมนะครับ ก็ ค่อยมา ดูสุดท้ายอีกทีว่า สัปดาห์ที่สิบห้าอันดับจะขึ้นลงยังไงเนาะแล้วเหลือเหลือแมนยูด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ลุงต้องขอบพระคุณทุกท่าน แล้วก็ เอาใจช่วยอาร์เซนอลขอให้ gooner เด็กปืนใหญ่ move on นัดจากนัดนี้แล้วก็ ไปดูนัดถัดไป นะครับอย่าเซ็งกันมาก วันจันทร์ก็ไปทำงานแบบ จ่าฝูงสองแต้ม จ่าฝูงอาจจะหลุดก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรครับมันยังเหลือยี่สิบกว่านัดอย่าไปซีเรียส สู้ๆ ขอบพระคุณทุกท่านครับ วันนี้ไลฟ์แบบ มั่วมาก ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นคู่ลิเวอร์พูลอีกที พรีพรี